ชัดเจนในความเป็นตัวตน ชัดเจนในจังหวะชีวิต แม่นยำในวาสนา อู๊ดซูมชะตา
สวัสดีครับ พี่อู๊ดซูมชะตาศิษย์อาจารย์พบเชียนเพ็งเพชรมาแล้วครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงลิขิตชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสทุกปีนักษัตรนะครับ เป็นการออกคำทำนายภาพรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสที่ถูกลิขิตชะตาในแนวทางการทำนายแบบทั่วๆไป หากท่านใดสนใจต้องการความชัดเจนในชะตาชีวิต ในรูปแบบของการถอดรหัสชีวิตที่สะท้อนจากตัวเลขส่งผลถึงคุณลักษณะเฉพาะตน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อวาสนาชีวิต วาสนาคู่ครอง วาสนาการเงินโฉลกการงานที่ต้องการความชัดเจนในอาชีพ ตลอดจนข้อเด่นข้อปรับปรุง แล้วก็ภาพรวมประจำปีของปีจรนะครับพี่อู๊ดซูมชะตาแนะนำให้ดูแบบส่วนตัวนะครับ เพราะว่าจะมีในส่วนของคำว่าภาคยกดวงเพิ่มโชค แล้วก็ภาคกันอุปสรรคในชีวิตแบบประจำปี ทักทายเข้ามาได้นะครับที่ Facebook หรือเพจที่ใช้ชื่อว่าอู๊ดซูมชะตาครับผม คราวนี้เรามาดูลักษณะ ที่ถูกลิขิตของคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ เวลาที่เราใช้แทนคนวันพฤหัสก็คือเราจะเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ตอนเช้า 6 นาฬิกาของ วันพฤหัสนะฮะ จนถึงนะครับตี 5ประมาณตี 5:59ของเช้าวันศุกร์นะครับ ถือว่าเป็นคนวันพฤหัส คราวนี้เรามาดูจุดเด่นนะครับของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคนที่เกิดวันพฤหัสถือว่าเป็นคนที่ชอบอธิบายนะครับเป็นคนที่ชอบอธิบายแบบไม่หวงวิชา แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลในอารมณ์รวมทั้งเป็นคนที่มีศีลธรรมคุณธรรมในจิตใจถือว่าดีมากนะครับ เป็นคนที่ถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะถือเป็นคนที่รู้จักความรักความใคร่มาตั้งแต่เด็กแต่ก็มักไม่แสดงออกนะครับเรามาดูช่วงวัยเด็กถึงวัยรุ่นดีกว่านะครับ วัยที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือในช่วงอายุ12ปีหรือย่าง13ปีนะครับช่วงนี้นะอายุย่าง12ปีหรือย่าง13ปีมักจะเป็นวัยที่มีความรักแบบเขาชื่นชมใครๆหรือรักใครมากๆด้วย นะครับเพราะนั้นโอกาสที่เขาเอง ระทึกใจในความรักของเขามันมีสูงนะครับผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดเนาะ พอเรามาดูตอนอายุย่าง15ปีนะครับถือเป็นปีที่ต้องระมัดระวังในความรักของเขานะเพราะว่ามันจะออกในเรื่องของความรักในรูปแบบของคำว่าเขาแอบไปชอบใครหรือปลื้มใครนะครับแต่คนที่เขาชอบหรือปลื้ม นะครับกลับไม่สนใจเขา แต่กลายเป็นมีคนอื่นมาชอบและมาปลื้มเขาแทนมันเป็นลักษณะอย่างนี้ครับอ่ะคราวนี้พอเรามาดูตอนอายุย่าง16 ปีล่ะ16 ปีนี้ถือว่าเป็นช่วงของวัยรุ่นที่หัวเรียวหัวต่อนะเรียนจบไม่จบมาต้องระมัดระวังช่วงปีนี้เลยนะครับ อายุย่าง16 ปีมักจะเจอเรื่องหึงหวงหรือวุ่นวายกับเรื่องทางเพศนะครับรวมถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะในปัจจุบันเนี่ยระวังภัยจากต่างเพศทำให้เกิดความทุกข์ใจได้อย่างหนักๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ปกครองต้องดูแลก็คือช่วงตั้งแต่อายุ12ถึงย่าง16นะครับ คราวนี้เรามาดูช่วงที่อายุของคนวัยทำงานเนาะก็คือช่วงอายุ ย่าง27แล้วก็ย่าง36นะครับสองช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่เขามักจะเครียดนะฮะเครียดในเรื่องของว่าถูกโกงถูกเอาเปรียบถูกกลั่นแกล้งนะฮะและก็ที่สำคัญสิ่งที่เขาได้มาก็คือลักษณะของคำว่าเสียความรู้สึก นะครับอ่ะ แล้วจังหวะช่วงอายุย่าง37นะฮะถือเป็นจังหวะที่ดีที่สุดนะฮะของเขาก็คือเป็นปีที่เขามีโอกาสได้รับโชคใหญ่ลาภใหญ่หรือได้เรื่องทรัพย์สินสำคัญสำคัญ ทำให้เขาเองมีความภูมิใจนะครับ เลื่อนมาที่ช่วงอายุย่าง41นะฮะเป็นปีที่นะครับเขามักจะมีการเปลี่ยนแปลงในที่นี้คือเปลี่ยนแปลงเพราะคนอื่นยิ่งเฉพาะเรื่องงานอาจจะเป็นการรับฟังมีการเปลี่ยนถ่ายถูกซื้อตัวอะไรประมาณนี้รวมถึงที่อยู่ด้วยนะครับ พอมาช่วงอายุ46นะครับมักจะเป็นปีที่นะฮะได้เกียรตินะฮะได้ ความประทับใจได้ความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาฝันมานานๆโอกาสที่เขาจะประสบความสำเร็จสูงนะครับหรือเป็นในลักษณะของคำว่า ชื่อเสียงเขาทำให้คนรู้จักมากขึ้น นะที่สำคัญก็คือความเป็นคนที่ไม่หวงความรู้นี่แหละนะมักจะทำให้เขาเสียเปรียบทางด้านผลประโยชน์นะครับ แต่สำคัญที่สุดเลยของคนวันพฤหัสนะโดยส่วนใหญ่แล้วของหายมักไม่ค่อยได้คืนนะรวมทั้งใครหยิบใครยืมก็มักจะไม่ได้คืนเหมือนกัน นะครับคราวนี้เรามาติดตามในส่วนของวันพฤหัส ปีนักษัตริย์ต่างๆนะครับ คนเกิดวันพฤหัสปีมะเส็งนะครับ เป็นคนที่เหมาะกับทำงานส่วนตัวนะครับ งานที่เขาทำแบบส่วนตัวเหมาะกับงานที่เขาต้องใช้คำพูด ในลักษณะของคำว่างานบริการนะครับรวมถึงเป็นงานที่รับช่วงจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเพื่อนฝูงเขามักจะได้รับการสนับสนุนที่ดีเยี่ยมฮะแล้วตัวของคนที่เกิดวันพฤหัสปีมะเส็งนะเป็นคนที่แปลกนิดหนึ่งนะวาสนาการงานคือเหมาะกับงานหลากหลายเลยครับหลากหลายมากเลยหากเขารับราชการนะก็มักจะไต่เต้าในส่วนของลำดับ การทำงานที่สูงขึ้นสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนตำแหน่งการสอบเปลี่ยนการสอบเลื่อนอะไรพวกนี้เขามักจะได้เข้ามาแบบไม่ได้ยากนะครับและที่สำคัญคือเป็นคนที่งกงานนะ ทำงานประจำก็มักจะมีงานอดิเรกงานเสริมนะครับ ส่วนถ้าเขาทำงานบริษัทนะครับโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลางคันระหว่างที่เขาทำงานอย่างเช่นพออายุมากสักหน่อยหนึ่งก็โอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลง กลางคันในเรื่องของงานค่อนข้างสูงแต่เขาเป็นคนที่มีการรองรับด้วยงานเสริมนะทำให้เป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีนะไม่เปราะบางเรื่องการทำงานนะครับ ในชีวิตนะครับการทำงานของเขาถ้าเริ่มทำอะไรแล้วนะครับมักจะต้องทำอย่างนั้นนะครับหากมีการเปลี่ยนอะไรนะมักจะมีปัญหาเข้ามาแทรกตลอดนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักนะคนที่เกิดวันพฤหัสปีมะเส็งนะมักได้คู่ที่หน้าตาดีหน้าตาคมคายนะครับ แล้วที่สำคัญคือเป็นคนที่กลัวนะครับเกรงใจคู่มากนะครับ <laughs> แต่ โดยส่วนใหญ่แล้วนะ ในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันพฤหัสปีมะเส็งนะชีวิตคู่ของเขาที่มีปัญหาคือนะครับ ออกในแนวของคนที่ทำงานเก่งจนไม่มีเวลาให้กับคู่ครองหรือ งานที่เขาทำมันออกในแนวของว่าห่างกันเพราะสายงานที่ต้องแยกกันอยู่นะแต่เป็นคนที่นะตัดรักเก่าไม่ค่อยได้นะครับเวลาเขามีปัญหานะครับเรื่องความรักความใคร่เขาจะออกในแนวตัวออกในแนวของว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับดันในเรื่องของตัณหาได้ง่าย นะครับ กระซิบนิดหนึ่งนะคนที่เกิดวัน พฤหัสปีมะเส็งเนี่ยเป็นคนที่มักมีความรักกับคู่ นะครับแต่แปลกอย่างหนึ่งนะฮะคนที่เกิดวันพฤหัสปีมะเส็งนะ คุณทำตัวอย่างไรคุณได้คู่อย่างนั้นอย่างเช่นคุณเป็นคนเรียบร้อยเข้าวัดเข้าวาคุณก็ได้คู่เป็นคนที่เรียบร้อยเข้าวัดเข้าวาแต่ถ้าคุณเป็นคนเจ้าชู้ประตูดินนะคุณก็จะได้คู่เป็นเหมือนคุณเพราะฉะนั้นระวังความประพฤตินะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสปีมะเส็ง ท้ายสุดนะครับฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อการติดตามนะครับรวมถึงจะรบกวนแนะนำให้เพื่อนๆญาติๆนะฮะ ในส่วนของคำทำนายที่ถ้าท่านถูกใจนะก็ฝากแชร์ด้วยนะครับ หากต้องการดูแบบส่วนตัวมีค่าทำนายนะครับที่เป็นภาพสะท้อนชีวิตในเรื่องการงานนะครับการเงินวาสนาที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดรวมถึงภาคจิตวิญญาณและตัวตนที่แท้จริงเพื่อยกระดับจุดเด่นปรับปรุงจุดด้อยนะฮะ ให้โอกาสกับตัวเองให้มีความสุขแบบธรรมชาตินะครับ ในแนวทางความเป็นตัวตน นะครับพี่อู๊ดซูมชะตายินดีต้อนรับครับ